สวัสดีค่ะ มาพบกับ VJ นัตตี้แล้วก็รายการ Modess Update Trend นะคะ วันนี้นะคะนัตตี้จะพาเพื่อนเนี่ยไปนั่งชิลๆแล้วก็อินกับบรรยากาศโมร็อกโกค่ะ จะเก๋ขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คเทรนด์ข้างในกันเลยนะจ๊ะนายจ๋า ที่นี่ก็คือ Al Majlis Moroccan Tea Room นั่นเองค่ะ แค่เพียงก้าวเข้ามานะคะ ก็ต้องทึ่งกับการตกแต่ง เพราะเหมือนกับเราเนี่ยเข้ามาอยู่ในกระโจมกลางทะเลทรายเลยทีเดียวค่ะ อ่าและตอนนี้นะคะนัตตี้ก็อยู่กับพี่บิ๊บค่ะ พี่บิ๊บสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พูดถึงความพิเศษของอาหารโมร็อกโกดีกว่าค่ะ
ร้านนี้เปิดมาแล้วประมาณ สี่ ปีอะค่ะ สมัยนั้นก็ยังหาทานไม่ค่อยได้ เราก็เลยคิดว่าอันนี้เราน่าจะนำเสน่ห์ของเขาอาหารของเขามาให้คนไทยได้ลดลองรสชิมกันนะคะ
พูดถึงเรื่องชิมเลยนะคะอยากจะให้พี่บิ๊บนะคะ
ค่ะ
แนะนำไฮไลท์เด็ดของร้านให้นัตตี้เนี่ยได้ลองชิมหน่อยได้ไหมคะ
ได้
และนี่นะคะคือเมนูหลักค่ะ เดี๋ยวเรานะให้พี่บิ๊บแนะนำหน่อยดีกว่าค่ะ ว่านี่คืออะไรแล้วมีวิธีการกินยังไงคะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเรียกเป็นซีฟู้ดพิซซ่าก็คือเป็นชิ้นเล็กๆกินกำลังอิ่มอะค่ะ
ค่ะ อ๋อ
แล้วจะหลักเลยที่เป็น signature dish ของที่นี่ก็จะเป็น lamb tagine เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ
ไหนดูสิ ว้าว
อีกคนค่ะประมาณนี้ก็คือจะทานคู่กับคูสคูสข้าวประจำบ้านของคนโมร็อกโกอะค่ะ
อันนี้นี่ใช้เวลาตุ๋นกี่ชั่วโมงคะประมาณ
เอ่อสี่ชั่วโมงขึ้นไปค่ะ
โอ้โห แสดงว่าจะต้องนุ่มมากๆ
ใช่เนื้อแกะก็จะนุ่ม แล้วก็ตัวเครื่องเทศก็เหมือนจะแบบคล้ายๆเข้าไปตุ๋นรวมแล้วอะค่ะ
เมนูไฮไลท์เด็ดประจำร้านค่ะ นี่คืออะไรคะ
อันนี้ขนมนะคะ เรียกว่าคานาฟ่าค่ะ เป็นขนมพื้นเมืองของชาวโมร็อกโกอะค่ะ
ค่ะ
ส่วนผสมหลักๆก็จะเป็นแป้งฟิโรนะคะ แล้วก็ราดด้วยนมสดปั่นเป็นจนเป็นครีมอะค่ะ
ค่ะ
อันนี้นมสดก็จะมีกลิ่นหอมของดอกไม้ทางนู้น คือเป็นเหมือนกลิ่นแต่งอาหารของโมร็อกโกเลยอะค่ะ แล้วก็โรยด้วยอัลมอนด์บด เพราะฉะนั้นรสชาติก็จะออกกรอบๆหอมๆมันๆนะคะแต่งหน้าด้วยผลไม้ตามฤดูค่ะ
อืม
ก็เหมาะสำหรับกับขนมหวานๆเหมือนกัน เพราะมันจะด้วยตัดความหวาน กินขนมได้อร่อยยิ่งขึ้นนะคะ
แถมยังมีประโยชน์อีกต่างหาก
ใช่ ช่วยในเรื่องผิวพรรณ แต่ว่าส่วนมากชานี้จะมีกลิ่นหอม จะช่วยด้านเหมือนอโรมาติกแบบอารมณ์ให้รู้สึกผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้นะคะเราก็ได้รับประทานของอร่อยๆ แล้วก็มีประโยชน์กันไปแล้วนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่บิ๊บมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้วิธีการชงชาและก็ดื่มชากันไปอย่างสดชื่นเลยทีเดียวค่ะ แต่เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าชาเนี่ยยังมีประโยชน์อีกเพียบเลยค่ะ จะมีอะไรบ้างนะคะ ติดตามในช่วงนี้ค่ะ
ช่วง Teen Tips by Modess
ถ้าไม่อยากให้รองเท้านะคะ มีกลิ่นเหม็นรบกวนตัวเองและก็ครอบครัวเนี่ยง่ายๆค่ะ แค่นำใบชานะคะ มาห่อในกระดาษทิชชู่ จากนั้นก็นำไปใส่ไว้ในรองเท้าค่ะ เพื่อให้ใบชานะคะ ดูดซับกลิ่นนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการ Modess Update Trend นะคะ ก็หมดเวลาแล้วค่ะ แล้วกลับมาเช็คเทรนด์ได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ แต่ว่าขอฝากกับกิจกรรมค่ะ กับกิจกรรม Modess K-pop to You ค่ะ เพียงเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ลงบนซองเปล่า Modess รุ่นใดขนาดใดก็ได้และส่งมาตามตู้ปอนอที่เห็นอยู่ตรงนี้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณเพื่อนสนิทสุดซี้ค่ะ ขอขอบคุณผ้าอนามัยโมเดสการปกป้องที่สบายกว่าค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในเทรนด์หน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
โมเดสการปกป้องที่สบายกว่า